ผู้หญิงนะคะที่กระชากใจผู้ชายจนเขาวิ่งตามคุณนะคะ จะมีสองข้อนี้ค่ะที่โค้ชเอมจะกล่าวมาค่ะ ข้อแรกเลยเป็นผู้หญิงที่มีความรับผิดชอบ ผู้หญิงที่มีความรับผิดชอบนะคะ ต่อชีวิตของตัวเอง ได้ดีแบบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เช่น รับผิดชอบในสิ่งที่ตัดสินใจไปแล้ว รับผิดชอบในสิ่งที่ลงมือทำไปแล้วค่ะ แล้วก็รับผิดชอบต่อหน้าที่การงานของตัวเอง เมื่อคุณมีความรับผิดชอบที่มากพอ คุณก็จะสามารถดูแลคนรอบข้างได้เป็นอย่างดีค่ะ ดังนั้นนะคะ คนที่มีความรับผิดชอบ เขาจะทำหน้าที่ของตัวเองได้ดีแบบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นั่นเอง สเต็ปถัดไปข้อที่สองค่ะ ผู้หญิงที่มีวินัยค่ะ ผู้หญิงที่มีวินัยในตนเอง คือผู้หญิงที่มีความอดทน ผู้หญิงที่มีความพยายามแน่นอนว่าจะนำมาซึ่งความสำเร็จในทุกๆด้านของชีวิต
สูง
ผู้หญิงที่โค้ชเอมกล่าวมานะคะ จะเป็นผู้หญิงที่กระชากใจผู้ชายจนเขาวิ่งตามคุณนั่นเองค่ะ แล้วอีกหนึ่งสิ่งนะคะ ที่ผู้หญิงมีเพิ่มคุณต้องเป็นคนที่มีเสน่ห์จากข้างใน
เติมคือ
เพื่อที่จะสร้างพลังงานดีๆที่ดึงดูดนะคะ สิ่งที่จะช่วยเสริมสร้างพลังงานดีๆที่ดึงดูดก็คือสีผึ้งค่ะ อันนี้คือโค้ชเอมแนะนำเพราะอะไร เพราะหลังจากที่หลายๆคนได้บูชาไปแล้วนะคะ พบว่าชีวิตของเขาดีขึ้น มีแต่เรื่องราวดีๆเกิดขึ้น ซึ่งมีหลายคนมากๆเลยที่กลับมาแชร์ให้กับโค้ชเอมฟัง ไม่ว่าจะเป็นทางโพสต์หรือว่าการโทรมานั่นเองนะคะ สีผึ้งนี้นะคะได้รับการปลุกเสกเมตตามหานิยมขั้นสูงค่ะ ที่จะทำให้ความรักของคุณทำให้เขาวิ่งไล่ล่า หรือทำให้เขาวิ่งตามหลงเสน่ห์คุณประสบความสำเร็จได้เร็วมากขึ้นนะคะ วิธีทานะคะ เดี๋ยวโค้ชจะใช้ตรงนี้ตรงนี้เนาะ นี่คือสีผึ้งนะ ที่โค้ชเชมใช้แล้ว อายุน่าจะประมาณสักสองปีกว่าๆได้แล้วนะคะ โค้ชเชมจะแตะนิ้วนี้นะคะ สำหรับคนที่ไม่อยากให้สีผึ้งโดนหน้า เวลาที่คุณแตะนะ คุณสามารถ อ่ะ โค้ชเชมแตะนิ้วกลาง แต่สามารถที่จะใช้ อ่า อ่ะ โค้ชเชมแตะนิ้วนางนะคะ แต่สามารถที่จะใช้นิ้วกลางนะคะ มูตรงบริเวณใบหน้าเพราะอะไร เพราะมันเป็นการปรับโงเห้ง การปรับโงเห้งคือการเพิ่มพลังงานที่ดีเข้ามาในตัวเราเอง เมื่อเรามีพลังงานที่ดีแล้ว บวกกับโลกภายนอกที่เรา take action ลงมือทำ คุณรู้ไหมจะเกิดอะไรขึ้น สำหรับคนที่ยังไม่สำเร็จในเรื่องของความรักนะ บูชาสีผึ้งไปปุ๊บ แล้วสิ่งที่คุณต้องทำในโลกภายนอกคือการ take action การ take action ในที่นี้ก็คือ เช่น อยากมีแฟนฝรั่งค่ะแม่ เข้าเว็บหาคู่ แล้วก็มูสีผึ้งไป นะคะ จากนั้นน่ะทุกอย่างมันควบคู่กันแล้ว มันจะเกิดการสั่นสะเทือน และดึงดูดสิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตคุณ ดึงดูดคู่ ดึงดูดคนที่ใช่สำหรับคุณ เข้ามาได้เร็วมากๆในชีวิตของคุณนั่นเอง ดังนั้นถ้าใครสนใจนะคะ กดลิงก์ตรงนี้นะคะแอดชะเอมติดต่อมาได้ สอบถามบูชาหยกหรือว่าสีผึ้งหรือสนใจคอร์สออนไลน์อีบุ๊กนะคะ ก็ตรงนี้ได้เลย หรือไม่อีกอย่างหนึ่งก็คือโค้ชชะเอมจะโพสต์ใต้คอมเมนต์นะคะ หรือโพสต์ใต้คลิปวิดีโอนี้คุณสามารถคลิกลิงก์นะคะ แล้วก็จะส่งคุณไปที่แอดไซน์ชะเอมนั่นเองค่ะ